พระผงมีเป็นพระกรุไหม คือต้องถามว่าคำว่ากุอะแชร์ แชร์จะต้องเข้าใจว่าถ้าเป็นกุห้าร้อยปีขึ้นไปเนี่ย
อ่ายากอะไม่มี
ไม่มี
อ่าที่จะเป็นดินอ่าอ่าอันนี้เข้าใจ
อ่า เข้าใจไหมเออ
อ้าวแล้วแล้วที่เขาเรียก กู้วัดลังสี่อ่ะ
ก็เป็นยุคของเนี่ย
เป็น
พระครูธรรมกิติแจ้งไง ก็ในยุคเดียวกับอากรมยาปวเรศ
อ่าแต่แค่เรียกว่าพระกุเฉย
ก็คือพระที่เก็บไว้ในสถานที่ใดที่หนึ่งเก็บไว้ในเจดีย์เก็บไว้ในโบสถ์เก็บไปใต้พระประธาน
กูอัมพวา
ก็เรียกว่ากรุ
ๆอ่าเข้าใจ
อ่าแล้วก็เข้าใจว่าไอ้คำว่าพระกรุนั้นน่ะ คือสร้างโดย ยุคพระเกจิ หรือสมัยก่อนเขาสร้างโดยฤาษี
ใช่
อ่าถ้าแยกเป็นพระกุง่ายๆว่าพระกรุสร้างโดยฤาษี กับพระกุสร้างและเสกโดยพระสงฆ์ หรือพระเกจิก็จะเห็นภาพง่ายเข้าไปอีก อย่างพระสมเด็จองค์ในมือผมเนี่ย อ่าถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้ เพื่อนๆหลับตานึกปู่ภูเก่าเท่านี้ไหม
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
เรื่องราวของวันนี้ได้มีคนมาสัมภาษณ์ นะครับ ผมที่บ้าน
รายการอะไรพี่
นะ เอาเป็นรายการไม่ใช่เป็นรายการแบบรายการทีวี นะครับเป็นช่อง นะฮะพูดคุยถึงเรื่อง การจัดการประกวด นะฮะสำนักข่าวต่างๆนะครับที่นะได้เข้ามาแล้วก็ ถามถึงแนวทาง หรือว่า วงการพระเครื่องในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไง ผมบอกว่าดีขึ้นแน่นอน นะครับผมก็เลยบอกว่าผมก็เลยพูดให้เขาเข้าใจง่ายๆว่า เขาเป็นคนที่เล่นพระอยู่แล้วด้วย ผมบอกว่าพี่เข้ามาวงการพระเครื่องเนี่ยตอนเนี้ย คนน่ะจะเข้ามาวงการพระเครื่อง ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ ด้วยอยากขายด้วยอยากหาเงินด้วยอยากได้พุทธคุณด้วยแล้วแต่แต่เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเขาต้องเจอเนี่ยโอไม่ทำอะไรก๊อกแก๊กแล้วลูกเวลาโน้ตไลฟ์พอแล้วนะโอเค นะครับ เขาต้องเจอแก่นแท้วงการพระเครื่อง คือ พุทธคุณ แน่นอนครับพระเครื่องคือสิ่งที่มีคุณวิเศษ นะฮะ สมัยเด็กๆเนี่ยเราปั้นวัวธนูมาจุดรูปอุเมปลูกเสกเพราะเราเชื่อว่าวัวธนูนั้นจะมีคุณวิเศษ เราจีบสาวไม่ติดเราอยากออกจากบ้านเราอะไรแต่เราอยากได้พลังวิเศษจาก วัตถุมงคล เหมือนเล่นฟุตบอลนะครับ นะ คุณเข้ามาแล้วเนี่ย นะคุณจะปลื้มเมสซี่ปลื้มโรนัลโดนะอะไรก็แล้วแต่แต่เมื่อคุณได้เตะฟุตบอลจริงๆถ้าคุณเตะเป็น คุณจะอยากเล่นฟุตบอล คุณเข้าสู่วงการพระเครื่องด้วยเหตุอะไรแล้วแต่ถ้าคุณดูพระเป็น ดูพระเป็นก่อนเนี่ย ดูพระเป็นแล้วเนี่ยคุณจะหาตัวตนตัวเองเจอว่าคุณอยากจะสะสม หรือคุณอยากจะเล่นซื้อขาย หรือคุณอยากที่จะนะ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเหมือนกับว่าได้เอาไปใช้พุทธคุณจริงๆทุกวันนี้ที่เราไม่กล้าสะสมยังนอนผวาไม่กล้าแขวน หรือไม่กล้าเรียกราคาจริงๆเวลาไปขายเพราะเราไม่รู้ว่าแท้ นะฮะต้องบอกว่าเขาจะมีคนพูดเสมอว่าวงการพระเครื่องอ่ะ ได้ข่าวว่ามันแย่ลงไม่ใช่เหรอไม่จริง ผมบอกเลยครับว่าวงการพระเครื่อง นะฮะผมให้เขาย้อนไปดูงานประกวดราชบุรีว่า เซียนพระจริงๆหรือคนเล่นพระจริงๆที่มางานประกวดราชบุรีเนี่ยไม่ต่ำกว่า สองหมื่น คน
ผมว่าเกินนะพี่
อ่าแต่แชร์เห็นไหม คนเหล่านั้นไม่ได้มีผลกระทบกับเรื่อง เช็คด้งเช็คเด้งที่มันเป็นปัญหาอยู่คือวงการพระเครื่องเนี่ย คุณไปเห็นแต่ไอ้กลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง ที่เขาใช้โซเชียล ทำให้คุณเห็นว่าคนกลุ่มนั้นน่ะคือคือตัวแทนของวงการพระเครื่องทั้งหมดจริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้น นะครับแล้วพระเครื่องเนี่ย จริงๆเซียนพระที่เรา จะมีความสุขกับการเล่นพระหรือคนเข้ามาเล่นพระเนี่ย คือพระแท้ทุกองค์อ่ะ มีคุณค่าหมด คนมีตังหลักพันก็มีความสุขกับพระหลักพัน คนมีตังหลักหมื่นก็มีความสุขกับพระหลักหมื่นคนมีตังหลักแสนก็มีความสุขกับพระหลักแสน คนมีตังหลักล้านก็มีความสุขกับพระหลักล้าน ไม่ใช่เราจะต้องไป นะเราเราคิดว่าพระเครื่องมีแค่หลักแสนหลักล้านหมดไม่ใช่ คนที่ไม่มีตังก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงหรือการมีความสุขกับพระเครื่องได้
เหมือนเหรียญพอเปลี่ยนเงี้ยเหรียญรุ่นแรกก็เป็นล้าน
อ่า อ่า
ถ้าใครอยากใช้ที่ทันก็ไปใช้พยันก็ได้
พยันเก้าศูนย์หน้าหมอน
ซึ่งทันกันเจ็ดร้อย อย่างพยันร้อยสองร้อยเอ้ยพันพันแล้วพันแล้วพันแล้วพันก็บาท
อ่า หรือพระสภาพไม่สวย
ใช่
นั่นไง นะครับเนี่ย ปีหน้าเนี่ย จะเป็นปีที่เรา นะ เลิกโฟกัส กลุ่มคอนเทนต์ แล้วก็เข้ามานะฮะ ดูนะดูในในวงการพระเครื่องจริงๆว่าเขาอยู่อะไรอยู่ยังไงเล่นยังไง อ่ะวันนี้ แต่ผมมีความประทับใจในไลฟ์สดพระเครื่องสันขวานในทุกๆวันนะ ว่าเป็นที่ที่เซียนพระได้เข้ามาพิมพ์ เข้ามาใช้สื่อตรงเนี้ย ในการที่แสดงความคิดเห็นเพื่อให้คนได้รู้จักมุมมองรู้จักวิธีการดูพระรู้จักพระเครื่องจริงๆคือไลฟ์อื่นอ่ะคุณไปพิมพ์ไม่ได้แต่ไลฟ์เนี้ยเป็นไลฟ์ที่อยากให้ทุกคนมาพิมพ์ เพื่อช่วยผมช่วยทุกคนนะกอบกู้วงการพระเครื่องกลับมา อ่ะ นะอันนี้คือสมเด็จอะไร อ่าเนี่ยอย่างที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย นะครับ อันนี้คือสมเด็จอะไร โอเค เราเริ่มจาก การไปดูพระสมเด็จ อ่ะนี่ เห็นพระสมเด็จเยอะอันนี้ อันไหนเก่ากว่า
พี่ชัดชัยบอกว่าเนื้อสวยมากครับถึงยุค พี่สรันบอกวัดโพเกียบครับ
อ่ะนี่ เนี่ยง่ายๆเลย
พี่แทชดบอกว่าวัดเกตพิมพ์ปกโพ พี่พี่พี่วิวัฒน์บอกว่าคอนเทนต์หลายคอนเทนต์ที่ทำให้วงการพระถูกคนนอกวงการมองภาพลักษณ์แย่ อันนี้ก็มีนะ ก็มี
นะฮะ ก็พอเรา รู้ความจริง ว่านั่นเป็นคอนเทนต์ เราก็จะ ไม่ไปเสียเวลาดูตรงนั้นแล้วกลับมาดูนะ วงการพระเครื่องจริงๆ อีกรูปแบบหนึ่ง ผมว่าดีละนะครับอย่างเงี้ยปียี่สิบกว่า อย่างนี้ปีหนึ่งหก อ่าอย่างนี้เก่ากว่าไหม เข้าพบอาจารย์โรลำบากกว่าเข้าพบผบตรอีกปีหน้าได้เจอกันเต็มๆปีหน้าผมจะเปิดสำนักงาน นะ เอส เค Check
เปิดอยู่ไหนพี่
อ่ะกำลังเลือกสถานที่อยู่ ครับเห็นไหมฮะนี่อันนี้เก่ากว่าเก่ากว่าเก้าห้าไหม ไม่ยาก อันนี้ไม่ยากเลย เพราะเรารู้ว่าสมเด็จเก้าห้าเนี่ยที่แน่ๆปีสองสี่เก้าห้าคือสมเด็จอะไรครับ
สองสี่เก้าห้า
สองสี่เก้าห้าแน่ๆเนี่ยสมเด็จอะไร มีใครใส่น้ำหอมมาเหรอลูก หรือกินครีมทาผิว อ้าว
พี่ชัดชัยบอกเก่ากว่าครับ
ถ้าเราอยากรู้ปีเก้าห้าแน่ๆก็คือสมเด็จอะไร นะฮะ
พี่สายชน
ปู่นาคมันกว้างไปนะ
พี่
ปู่นาคเนี่ยมีตั้งแต่แปดห้าถึงหนึ่งสี่นะ
สร้างเขื่อนไหมพี่ วัดเกตสร้างเขื่อนได้ไหม
นะฮะ
ดินตามดิน
คุณน่ะ
สร้างไปดี
สุดยอดครับพี่เบิ้มตาแผ่นดิน เห็นไหม
พี่น้ำ
พระที่คุณรู้ปีสร้างแน่ๆคือตาแผ่นดินเก้าห้า เนี่ยวางเทียบได้เลยว่า เก้าห้า เก่ากว่าหนึ่งหกเก่ากว่าสองสาม เอาพระที่รู้ปีแน่ๆเนี่ยมาวาง เห็นไหม นี่ คุณก็จะเข้าใจว่าพระสมเด็จองค์นี้คือสมเด็จที่ เก่ากว่าปีสองสี่เก้าห้า ดูพระนะ ผมชอบดูหลังดูง่ายกว่าหน้า เพราะหลังเนี่ย คนทำเก๊มันจะไม่ให้ความสำคัญ มันแต่งหน้าได้แต่มันจะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับด้านหลังด้านหลังก็จะ เลยไม่ค่อยถูกแต่ง แต่งเก่าหรือแต่งให้เหมือน อ่ะโอเค
พี่ชัดชัยบอกน่าจะเจ็ดศูนย์
เห็นไหมครับนี่ ดังนั้นพอพลิกมาปุ๊บอันไหนเก่ากว่า
พี่ดำรงศักดิ์บอกว่าถึงยุคครับ
เห็นป่ะอ่ะโอเค เก่ากว่าเก้าห้า สิ่งที่นะ เรารู้กันแน่นอนว่าถ้าพระที่เก่ากว่าปีสองพันห้าร้อยคือพระแท้ เลิกเชื่อเรื่องว่าเก๊เก่ามีจริง พระยังขายไม่ได้ไม่มีใครทำเก๊ครับ นะฮะเอออะไรที่มันเป็นความเข้าใจผิดๆเนี่ย ถ้าคุณยังเชื่ออยู่ คุณก็จะเจอความจริงไม่ได้ มันต้องปลดความเชื่อผิดๆออกก่อน แล้วคุณจึงจะเข้ามาเจอความจริง อ่ะโอเค แท้แล้วเพราะเก่ากว่าเก้าห้า เนื้อแบบนี้ เหมือนอะไร
พี่เบิ้มบอกว่าผมเคยโดนสมเด็จตาแผ่นดินพิมพ์ซุ้มกอเก๋มาครับ
อ่าคือเพิ่งจะออกมามาสักปีหนึ่ง
มาหาโน้ตเหมือนกันแต่โน้ต
มาหาผมเป็นร้อยองค์อ่ะแต่ผมมีของแท้ผมก็เลยไม่โดนไง
ได้ พี่สมชายบอกว่าสองสี่เจ็ดศูนย์ครับ พี่โอสองสี่เจ็ดศูนย์นี่ยุคของใครเอ่ยช่วง
แล้วง่ายเลยเป็นคำถามที่ดีแชร์สองสี่เจ็ดศูนย์ยุคใครเราก็สามารถที่จะไล่ได้
ช่วง
ว่าสมเด็จโตเนี่ย
มอ
ถูกไหม
สมเด็จโตในมอระดับปี
เนี่ยอ่าเป็นคำถามที่ดี
ปีหนึ่งห้า
เห็นป่ะเนี่ยถูกต้องเลย นี่ไงเป็นคำถามที่ดีเราก็มาเขียนไงวัดระฆังใช่ไหม
ครับ
เนี่ย สมเด็จโตสองสี่หนึ่งห้า
หนึ่งห้าเริ่มสร้างสมเด็จในปีศูนย์เก้าศูนย์
ไม่ต้องสนใจเอาก่อนหนึ่งห้าคือแท้
อ่ะ
เริ่มสร้างเมื่อไหร่ไม่ต้องสนใจเอาว่าก่อนหนึ่งห้าคือสมเด็จโต อ่ะต่อมาก็ พระปิรัน นี่พระปิรันมรณภาพปีอะไร
ไม่รู้พี่
search Google อยู่นี่มี
ได้ได้
นี่ไงพอพระปิรันก็พระพุทธโฆษาจารย์เจริญ
พระ พิรัน คืออันนั้นคือชื่อท่านใช่ไหมพี่
อ่าประวัติพระพุทธบาทปิรัน
โอเค สักครู่นะครับ
อ่าพอพุทธโฆษาเจริญก็หลวงปู่นาค นี่ไงง่ายไหม
ขนานนามชื่อผู้สร้างคือหม่อมพระเจ้าพุทธบาท ปิลัน
เอาว่าประวัติของท่านน่ะท่านมรณภาพปีอะไร
โอเคสักสัก
พระพุทธโฆษาจารย์เจริญน่าจะสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดไม่เจ็ดสามก็เจ็ดหกอ่ะ
มรณภาพมรณภาพสักครู่นะพี่นะ
อ่าปู่นาคเนี่ยสองห้าหนึ่งสี่ ใช่ไหมปู่ภูไม่ได้อยู่วัดระฆัง ปู่ภูอยู่วัดอินเดี๋ยวละเว้นได้ว่าปู่ภูเนี่ย ปู่ภูเนี่ยมรณภาพสองสี่ เจ็ดสามไหม แต่ท่านอายุร้อยกว่าปีอ่ะ พระปู่ภูอ่ะในชุดพวกแซยิดแขนกลมแขนหักศอกอ่ะ เนื้อจึงเก่าน้อยไง
พี่โอ๊ต มรณภาพปีสองสี่สี่สาม สองสี่สี่สาม
เห็นป่ะ
แต่ว่า ท่านเนี่ยเริ่มสร้างพายุคเดียวกับพวก
เริ่มไม่นับ นับ
อ่ะคนมา
อ่า นะเริ่มไม่นับนะครับนับว่าพระของท่านเนี่ยต้องมีความเก่า ก่อนปีสองสี่สี่สาม เห็นป่ะพระพุทธโฆษาจารย์ต้องมีความเก่าก่อนปีสองสี่เจ็ดสาม ปู่นาคอ่ะเนื้อพระต้องมีต้องตั้งแต่เอาว่าตีซะ เจ็ดห้าขึ้นมาถึงหนึ่งสี่ เราจะเห็นการเปรียบเทียบแล้วว่า เห็นไหม นะถ้าพระพุทธบาทปิรันก็ไปเอาพระปิรันมาดูสิ เห็นเปล่าว่าพระปิรันน่ะปกโพเปลวเพลิงอ่ะเนื้อคล้ายอะไรโอเนื้อคล้ายท้ายตลาด
อืม
ใช่ไหมเนื้อคล้ายพระกรุท้ายตลาด นะฮะ อ่าสมเด็จพระสมเด็จโตเนี่ย ยุคปลายเนี่ย ต้องเท่าปู่ภูยุคต้น เริ่มง่ายไหม และสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจได้ว่าในก่อนปีสองสี่ เจ็ดสามเนี่ย เชื่อไหมว่าการสร้างพระสมเด็จยังไม่แพร่หลาย
ครับ
ยังยังอยู่ที่ในพระนคร อยู่ในกรุงเทพ ต่างจังหวัดยังแทบไม่มี ถูกไหมว่าก่อนปีสองสี่เจ็ดสามร้อยปีที่แล้วเนี่ย พระเหนือกลางอีสานใต้ไม่มีพระผง
เข้าใจพี่
เล่นง่ายไหม
อ่า
พอเราเล่นพระเก่าอ่ะเราจะเข้าใจแล้วว่า องค์เนี้ยเก่าแบบเนี้ย มีแค่ไม่กี่หลวงพ่อที่สร้าง
แล้วข้อ
แล้วเอกลักษณ์พิมพ์เนี่ยเป็นของหลวงพ่ออะไร
ข้อถามทีพระพวกมีเป็นพระกุไหม
พระผงมีเป็นพระกรุไหม คือต้องถามว่าคำว่ากุอะแชร์ แชร์จะต้องเข้าใจว่าถ้าเป็นกุห้าร้อยปีขึ้นไปเนี่ย
อ่าอ่ายากอะไม่มี
ไม่มี
อ่าที่จะเป็นดินอ่าอ่าอ่าอันนี้เข้าใจ
อ่า เข้าใจไหมเออ
อ้าวแล้ว แล้วที่เขาเรียก กูวัดหลังสี่อ่ะ
ก็เป็นยุคของเนี่ย
เป็น
พระครูธรรมกิติแจ้งไง ก็ในยุคเดียวกับอากรมยาปวเรศ
อ่าแต่แค่เรียกว่าพระกุเฉย
ก็คือพระที่เก็บไว้ในสถานที่ใดที่หนึ่งเก็บไว้ในเจดีย์เก็บไว้ในโบสถ์เก็บไปใต้พระประธาน
กูอัมพวา
ก็เรียกว่ากรุ
ๆอ่าเข้าใจ
อ่าแล้วก็เข้าใจว่าไอ้คำว่าพระกรุนั้นน่ะ คือสร้างโดย ยุคพระเกจิ หรือสมัยก่อนเขาสร้างโดยฤาษี
ใช่
อ่าถ้าแยกเป็นพระกุง่ายๆว่าพระกรุสร้างโดยฤาษี กับพระกุสร้างและเสกโดยพระสงฆ์ หรือพระเกจิก็จะเห็นภาพง่ายเข้าไปอีก อย่างพระสมเด็จองค์ในมือผมเนี่ย อ่าถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้ เพื่อนๆหลับตานึกปู่ภูเก่าเท่านี้ไหม นี่แค่นี้เองเปรียบเทียบหลับตานึกว่าหลวงปู่ภูกับพระองค์เนี้ยองค์ไหนเก่ากว่า อ่า นะครับหลวงปู่ภูกับพระองค์นี้องค์ไหนเก่ากว่า ปู่ภูโน้เหลือไหมโอ
เหลือจะต้องเหลือจะต้องห้านะพี่เยอะขนาดนี้
ใช่ต้องหา อ่าพี่ชัดชัยครับผมจะต้องเรียนแบบนี้ว่า พี่ต้องซื้อไปดูทุก อายุ บอกไม่ได้ ต้องเห็น การเล่นพระคือผมเน้นในการเอาของจริงมาวางหน้าจอ ซึ่งผมมีคลิปเหล่านี้ไว้หมดแล้ว แต่จะถามบอกว่าพระสมเด็จ เก็บดีแล้วมันจะใหม่เหมือนพระใหม่เป็นไปไม่ได้ เก็บดียังไงก็ต้องเก่า
ก็จริง มันจะมีความเก่าให้ดู
ถูกเก็บดียังไงก็ต้องเก่า เขาเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามกาลเวลา เนี่ยพี่ว่ารถเนี่ย ไม่ได้ใช้จอดไว้ในโรงรถเก่าไหม สีจะมีการลอยแตกลานไหม
เลี่ยมอยู่นะ
อ่า นี่ไง ง่ายๆว่าพระองค์เนี้ย มีความเก่ากว่าหลวงปู่ภูไหมเก่ากว่าแซยิดแข็งหักศอก เก่ากว่าองค์เมื่อคืนไหม เมื่อคืนนี้ผมน่าจะมีการถ่ายรูปไปไหม ใช่แต่เก่าหน้าตาเป็นยังไงอ่ะง่ายๆต้องเห็นไม่ยากเลยครับซื้อวัดเฉลิมพระเกียรติไปดูก็ได้
วัดเฉลิมก็ไม่แพงนะพี่นะ
ถูกซื้อสมเด็จหักไปดูก็ได้
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย